100
ได้เร็วๆ
มา
100 มันได้หน่อยไปได้เนาะ
ยก
แม่ป้า
โอ้ยมึงห่อไอ้เงี้ยพอไหมแต่เนี่ยกูหิวเขาหอมน้ำเลย
100
นั่น ยังไม่หิวห่อไอ้เงี้ยน้ำเลย เอามาเนี่ยมาเนี่ย เอาคนนี้ต้องห่อพ่อมาเมียคนหน่อยคนใหญ่
ไม่เห็นเลย
อ้วนอยู่ด้วย
มาหรอ ฮะ
ได้กิน
มาหรอ
ได้กินอะไรมันอ้วนเนาะ
100
ผมมีเรื่องการเรียนหมดเลย
ขณะนี้นะครับ
เอาให้มันเบิดเลย
ว่าที่จะแกก่อนครับ
ซื้อไปแล้ว
เจ๊ เจ๊ ตรงปีกเนี่ย โอ้โห
ส่งปีกอะ
หิวแล้วเฮ้ย
แม่ไม่เลยไม่ว่ากินมาเนี่ยนะ
มันมีเหรอพี่ มันมีเหรอก็ลงเลย
ตอนนี้100กำลังไหลมาเทมานะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วต่อไปก็จะเป็นแบงค์พันแบงค์500นะครับ
100
ขณะนี้นะครับ
เอาให้มันเบิดเลย
ว่าที่จะแกก่อนครับ
ซื้อไปแล้ว ซื้อแล้ว
เจ๊ เจ๊ ตรงปีกเนี่ย โอ้โห
ส่งปีกอะ
หิวแล้วเฮ้ย
แม่ไม่เลยไม่ว่ากินมาเนี่ยนะ
มันมีเหรอพี่ มันมีเหรอก็ลงเลย
ตอนนี้100กำลังไหลมาเทมานะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วต่อไปก็จะเป็นแบงค์พันแบงค์500นะครับขณะบ่กลับที่ไหนมาต้องกลับทุกคนเฮาเนาะ
100 100 100
ถามมึงกูไปถามมึงเลยกูตอบแทนมันมาก็ต้องกลับคนอ่ะ
ไปคนนั้นมันเก่งใจมันบอกหัวนะ
กูบอกให้เนาะ อย่ายุ่งเนี่ย
โอ้โห
แท็กซี่อยู่ไหนเหรอวะเนี่ยเวียดเมื่อน่ะวะแท็กซี่
พี่เวทแล้วเขาเป็นซี่ขาแล้วพี่เวทเขาเป็นซี่ขาแล้วตอนนี้
เหลือเงินอยู่4 บาทไปเนี่ยเก็บตังค์ไปทางแท็กซี่เนาะเขาไปเก็บก็ขึ้นนี่แหละมันมีนี่แหละ
นี่ พี่เวทแล้วเป็นขาที่ซี่อยู่
ว้าแท็กซี่เขาเก็บแต่ทางอยู่แบงค์นี่ด้วยขึ้นมาได้พวก
โอ้ย
นวดแน่นวดแน่
โอ้ย จับหน่อยเดียว
เอา เจ็บด้วย
มันจะกินยังไงต่อ
100 ขนาดบุคคลได้กินนี่กี่ต้องห้า
เสียงใต้กูน้ำเก็บรถไปเลย ได้ปะ เดี๋ยวนะ
โอ้ตายที่มันย้ำเขาดิบางทีมันบุคคลได้กินนี่บุคคลได้กินมึงรู้นี่นะ
กินแล้วมันเอาไปออก
พัฒนาสิริโยธิน
ต้องอยู่ทั้งหมด
นี่เขาถีนะเขายังไปหน่อย
ไอ้ตั๊กไอ้ตั๊ก
เฮ้ยมันยางเรื่อยเฮ้ยมันยางเรื่อยตาม
ไอ้ตั๊กกินแน่กินแน่จะคุยไร กินแน่จะคุยไร
งอดเดี๋ยวเรื่องรถนะห้องส่งว่ะ
พี่อัน ขอน้ำแดงให้นะ
ครับ
ไปเขาสิเขียน โอ้ห้อง
ได้ใส่เนี่ยเห็นดีไปบ้านมีดอนมา
เมื่อยเลยเท้าเลย
กระเพจบ่
กูได้เขียน
ไปเขามาสองคน
เฮ้ยบอลไหนบอลก็หลุดงูแล้ว
เอาเปลี่ยนคือไปบ้านน่ะ
บอลเป็นไก่
ไปอยู่ ไปวันนี้พี่ เห็นชื่อไปวันเนี่ยไปวันดีดอนเนี่ย ไปวันดีหมอจอยนะที่เขาไปเขา ลูกเขาบ่อยนะ
มันหลายคนเลย
เขาห้องแบบไหน
บ่อยเนี่ย
ไปวันคนเบาตามมาชัดนะ
หนองบัวนะ
ไม่สนใจมันนะได้ใส่งานอะไรกันแล้ว
วันดีดอนที่แถวนี้
เรียนลูก
ยื่นมา